Bounce. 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 I got a bottle of
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story แฮร์รี่วินเทอร์สอนมวยเอริกเทนฮากและทีมสตาฟโค้ชของปีศาจแดงว่า ถ้าคุณจะแก้ปัญหากองกลางด้วยการดึงราบิโอเข้ามาจริงๆ ผมเสนอว่าคุณควรผลักดันเจมส์การ์เนอร์ขึ้นมาเล่นเต็มตัวไม่ดีกว่าหรอกเหรอ เรารู้ว่าเขาไม่ใช่พวกเด็กเทพสตาร์ดาวดัง แต่ที่เด็กวัย ยี่สิบเอ็ด ปีคนนี้มีแน่นอนคือ เขาเป็นนักสู้และเขาแสดงให้เห็นแล้วว่ากับการช่วยพานอตติงแฮมฟอเรสต์เลื่อนชั้นขึ้นมา โดยที่เขาเป็นกำลังหลักเลยนะแมนยูมีเพชรเม็ดงามอยู่ในมือที่รอการเจียระไนอยู่แล้ว เขาสมควรได้รับโอกาสจากการที่เขามีสิ่งที่หลายคนในทีมแมนยูไนเต็ดตอนนี้ไม่มีนั่นคือความภูมิใจในตาของสโมสรที่เขาได้รับใช้อยู่ โอ้โห พูดซะเห็นภาพแบบนี้ความเห็นส่วนตัวแอดมินสำหรับเจมส์กราเนอร์เสาร์นี้กับเบรนท์ฟอร์ดแอบเชียร์เจมส์กราเนอร์อยากให้น้องได้โอกาสลงสนามสักทีนะครับ อยากรู้มากๆว่าจะเอาผลงานโดดเด่นที่เคยทำกับ Nottingham Forest มาโชว์ได้สักแค่ไหน หรือเพื่อนๆพี่ๆแฟนผีคิดยังไง ลองแสดงความคิดเห็นโดยการคอมเมนต์ดูนะครับ เจมส์การ์เนอร์มิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมายอมรับว่า ตัวเขาหวังว่าจะได้รับโอกาสสร้างความประทับใจให้กับเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์คนใหม่ของทีม ดาวรุ่งทีมชาติอังกฤษรายนี้ถูกปล่อยยืมตัวไปกับ Nottingham Forest เมื่อฤดูกาลที่แล้ว และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจนะครับทำไป สี่ ประตูกับ สิบ แอสซิสต์อีกทั้งเป็นส่วนสำคัญพาเจ้าป่าเลื่อนชั้นขึ้นมาในลีกสูงสุดได้อีกหน การ์เนอร์ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อล่าสุดในระหว่างที่อยู่ในแคมป์ทีมชาติอังกฤษว่า แผนการของผมคือสร้างความประทับใจในครั้งนี้ นี่คือหน้าที่ของผมกับการเป็นนักเตะอาชีพ ที่จะต้องสร้างความประทับใจให้กับกุนซือคนใหม่ เท่าที่ทราบมาอาแจกมีรูปแบบการเล่นที่ยอดเยี่ยม มันจึงทำให้ผมรู้สึกตื่นเต้นเสมอ ที่จะได้อยู่ในทีมชุดใหญ่ ผมหวังว่าตัวเองจะสามารถทำผลงานได้อย่างดี เจมส์การ์เนอร์เตรียมเข้าคุยกับเอริกเทนฮากและทีมสตาฟโค้ชโดยหากพวกเขาไม่สามารถหาตำแหน่งในทีมชุดใหญ่ซีซั่นนี้ให้การ์เนอร์ได้ อาจมีการปล่อยยืมตัวนะครับในเวทีพรีเมียร์ลีกเพื่อเสริมกระดูกกันก่อน ซึ่งเอริกเทนฮากอาจทำสัญญาส่งเขาไปทดลองซ้อมกับสโมสรอื่นก่อน สี่ สัปดาห์ เพื่อดูแนวโน้มการพัฒนาของนักเตะตามนโยบายที่ออกมาก่อนหน้านี้
Bounce. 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 I got a bottle of Patron.